สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมนะครับทางช่อง T-Sport แล้วก็ AIS Play นะครับเข้าสู่การถ่ายทอดสดครับการแข่งขันศึกฟุตบอล M150 แชมเปี้ยนชิพนะครับวันนี้ เป็นการแข่งขันนะครับ ระหว่างทีมขอนแก่น FC ครับเปิดบ้านสนามองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นนะครับพบกับทางด้านของสุโขทัย FC นะครับในส่วนการบรรยายวันนี้ครับมีคุณวันก้าขวัญแก้วแล้วก็ผมสุขชัยจิวะดมทรัพย์รับหน้าที่เป็นผู้บรรยายครับ
ก็มาดูรายชื่อผู้เล่น 11 คนแรกที่ลงสนามของทั้งสองทีมกันนะครับเริ่มต้นกันที่ทีมขอนแก่น FC นะครับ ผู้รักษาประตูของขอนแก่นวันนี้ใช้ประพัฒน์ยศไกรนะครับส่วนทางฝั่งของสุโขทัยนะครับ วันนี้ก็มีปัญหาในเรื่องของ การโอนย้ายนะครับ2ตั้งแต่ต่างชาตินะครับก็ทำให้วินเดลูยังไม่ได้ลงสนามครับ
เอาละครับเกมที่สนามองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นครับระหว่างขอนแก่น FC กับสุโขทัย FC เริ่มต้นขึ้นแล้วครับ เนี่ยครับศิลาเก่าครับหลบได้2 ด่านนะโอ้โหดอกนี้ครับ
โอ้โห
แม็กซ์ครับโอ้โหเสียบลูกนี้แม็กซ์ปีเตอร์ครีเวย์ครับ
ต้องบอกว่าโอ้โหลูกนี้นี่ค่อนข้างที่จะมาโหดหินเหลือเกินครับแม็กคีเวลูกครึ่งไทยออสเตรเลีย กระโดดเสียบเรียกว่านี่ครับ โอ้ลอยขวางกลางอากาศครับกระโดดคือเสียบสูงไว้ครับอันตรายนะครับลูกนี้โอ้
เต็มครับ
นี่ยังถือว่าผู้ตัดสินปราณีนะครับให้แค่ใบเหลืองนะครับ
มาที่กวางโดยอนเนี่ยครับอ้าวโชลีลาจับพลาดแล้วครับเป็นโอกาสของขอนแก่นเบิ้ลขึ้นหน้ามา
อ้าว
ไปแล้วครับลูกนี้กระชากขึ้นไปก่อนครับทางด้านชาคริตเปิดมาลูกนี้แม่ย้อนหลังชูลาป้าครับ
โอ้ลูกนี้เกือบไปแล้วครับกวาโดยอนครับแหมไปลั่นนะครับ
ดึงหลบมาแล้วทางขวาถ่ายมาครับว่างเลยครับ อนุชิตจะคืนแหมติดแม็กซ์ครับ ชูลาป้าต้องมาช่วยครับตัดบอลนะโอ้โหแล้วโดนเสียบครับ มีเหลืองหรือเปล่าครับ
สงสัยไม่รอดนะครับลูกนี้ว่าบอลนั้นมัน เรียกว่าเลยไปแล้วนะครับไปสไลด์ลูกนี้นี่เข้าข้อเท้าเต็มๆครับนี่ครับก็กระชากหนีหลุดไปแล้วนะครับไปทิ้งตัวสไลด์ กลายว่าฝั่งละ1ใบเหลืองนะครับ ทางสุโขทัยก็ โดนใบแรกไปครับ
หลังจากผ่านครึ่งทางครึ่งแรกครับขอนแก่น FC ธนดลยัดเข้ากลางมาสวยเลยครับโล่งๆคาร์ลอสดาเมียนวางออกซ้ายเอาบอลเข้าทางชูลป้ายิงลูกนี้หายเลยครับโอกาสยิงครั้งแรกของชูลป้าแล้วก็เป็นประตูแรกของเจ้าตัวกับขอนแก่น FC ครับ
จังหวะนี้ เริ่มต้นมาจากนี่ครับ การครอสบอลวางเข้าไป ของดาเมียนแล้วก็มาเก็บตกจังหวะ2ครับสกัดนี่ไปเข้าทาง ชูลป้านะครับ ชาคิดนั้นจับบอลนี่โดนเบียดแย่งอยู่แต่ว่าลูกนี้บอลก็เด้งกระเด้งแต่ว่าอุตส่าห์ยิง ปั่นครับหนีมือผู้รักษาประตูครับเหมือนยิงให้กระดกกระดกนิดนึงครับชูลป้าแหมลูกนี้
นี่ก็ยิงใบไม้ร่วงเลย
เข้าไปนาทีที่ 22นะครับ ก็ทำให้เจ้าบ้านขอนแก่น FC ขึ้นนำครับ1-0
คือขึงเขาอยู่นานนะจบไม่ลงเองนะครับเขาสวนมาตูมเดียวหายเลยครับ เอาละครับมีโอกาสศิลาไปทางขวาครับศิลา สุดเส้นหยอดเข้ามาตรงกลางขึ้นมงลูกนี้ออกเฉยเลยครับ โอ
โอ้โห้
สมคิดชำนาญศิลป์ครับ
แม่สองครั้งแล้วนะครับนี่เป็นครั้งที่สองที่เขามีโอกาสได้ เน่งๆครับ ครอสเข้ามาขึ้นโขกคนเดียวครับตั้งหัวก็เล็งไปที่เสาขวามือแล้วนะครับ ก็ลูกนี้นี่ถ้าไปชนเสานี่ก็น่าจะเข้าประตูนะครับทิศทาง องศานี่น่าจะกระดอนมีโอกาสถ้าเสาในนี่เข้าประตูได้เลยครับ
เปิดไปเสาสองออกชกหลุดมา ตัดบอลได้หรือเปล่าเป็นคาร์ลอสดาเมียนเก็บได้ครับเดี๋ยวโดนฉกกลางทางครับสารัตเปิดติด คาร์ลอสดาเมียนมาช่วยได้แต่ว่าสุโขทัยบีบกันดีครับเอาบอลขึ้นมาเร็ว ไม่ทันครับสารัตบอลลั่นครับ
2-3 จังหวะ
ครับชูลป้ายิงได้จะมั่นใจหรือเปล่าวางบอลออกซ้ายสวยด้วยครับ เติมขึ้นมาแล้วครับ ธนิสรซัดเลยลูกนี้แล้วซ้ำได้ไหมไม่ได้ครับชาคิดว่าประโคนครับโดนยาวจะเผาเตะทิ้งไปก่อนครับ
เกือบ23หลาครับลูกนี้โอ้โหพุ่งทุบไปได้บอลไม่ตายแต่ว่า กองหลังมาช่วย รับไว้ได้ครับ
โดนเลี้ยงจี้ก็หาครับมา4-5ชูลป้าพลิกได้ชูลป้าหา option อยู่เล่นกับธนดล โดนช้าแล้วครับแต่บอลยังมาเข้าชูลป้าชูลป้าไหลขึ้นมารัฐพลแตะบอลไม่อยู่กันแล้วก็บังออกหลังไปเลยครับปริยาวตะเภา บอลมาทางซ้ายครับสารัตจะยัดไปก็ยังติดอยู่อาจจะบอลกลับมาที่ชาวสิทธิ์ โดนขืนอยู่ยังฝืนตัวเล่นได้ครับและจริงเลยลูกนี้เกือบไปครับ ชาวสิทธิ์ ลักไก่ครับ
เล็งไปเสาไกลครับก็ทั้งที่บล็อกอยู่ 2-3 ตัวนี่อย่างนี้นะครับยิงฝ่าไปเลยนะครับ ปั่นไปเกือบไปเหมือนกันครับเฉียดเสา ออกไปอีกแล้วครับแม่วันนี้ถือว่าประพัฒน์ยศไกรนี่มีของดีจริงๆครับ
คนยิงนี่เยอะนะครับอนุชิตก็ยิงได้ครับแต่เป็นศิลาครับยิงลูกนี้ติดอ้าวแล้วไปโดนพวกเดียวกันเองฉุกอีกครับออสมันโซ แต่เพื่อนต้องเล่นก่อนเลยครับ แทงมาลูกนี้สมคิดยกมาเลยมาถึงชาวสิทธิ์มงย้อนมายิงลูกนี้ข้ามคานอีกครับ
แม่นะครับเหมือนเดิมครับเหมือนฉายหนังซ้ำครับ
ชาวสิทธิ์เนี่ยมงตั้งมาให้ทางด้านของอนุชิตเงินบุคคลครับดันไปยิงเสยอีกครับ
ยัง
พัสวีครับเปิดยาวๆขึ้นมาเป้าที่ชุลป้ามงชงต่อมาได้คาร์ลอสดาเมียนโอ้ย head kick เลยครับลูกนี้ไม่ตรงกรอบ ดูดบอลลงสวยครับจะพลิกหนีอนุชิต ไม่ได้ครับโดนพัทละไปแล้วครับพัทละพลิ้วมา ไปที่ชาคิดวันประโคนป้ายออกขวายังไปได้ยิงเลยฉลับลูกนี้โอ้ข้ามคานครับ ตั้งกันใหม่ครับ ปริญญาวางออกซ้ายแล้วสารัตเบิ้ลมาสวยสมคิดยกมาไม่มีใครเอาแต่ว่าไปสกัดผิดเหลี่ยมครับโอ้ต้องเคลียร์ได้ครับขอนแก่นโดนบี้หนักนะครับอนุชิตลุยเข้ามาอนุชิตยิงด้วยซ้ายปัดได้ครับโอ้ลูกนี้ประพัฒน์
ซ้ายเนี่ยครับ โอ้โห แต่ว่าก็ยังยืนอยู่พอดีครับ พุ่งปัดไว้ได้ครับประพัฒน์ยศไกร
เตะมุมครับของสุโขทัยโดยศิลาครับเล่นใกล้ๆเพื่อนคืนให้ศิลาศิลาจะยิงหรือเปล่าแล้วยิงเลยลูกนี้เรียบร้อยครับโอ้สุดสวยเลยครับศิลาศรีกำปังครับตีเสมอให้สุโขทัยได้แล้วครับเป็น1-1ในนาทีที่60ครับ
นี่ครับถึงกรอบเขตโทษแล้วปั่นยิงด้วยขวานะครับลูกนี้โอ้โหเสียบสามเหลี่ยมขวามือนะครับผู้รักษาประตู พุ่งไปสุดปลายมือแล้วไม่ทันจริงครับเสียบใต้คานเข้าไปเลยครับ ตรงนี้จังหวะลูกสูตรเล่นสั้นทางฝั่งซ้ายนะครับเขี่ยมาให้
โอ้โห พัท
1-1ครับ
ศิลาทุ่มเร็วมาครับ อุ่นยองยอดมาลูกนี้วงเรียบร้อยเลยครับพลิกขึ้นนำ2-1ครับสุโขทัยจากออสมันโซครับและประตูที่13ในฤดูกาลนี้ของเขาครับ
จังหวะนี้ครับ กาก้าวูกึนยองครับครอสเข้ามาแม่นจริงๆครับโอ้โหยืนอยู่คนเดียวครับกองหลัง 3-4 คนนี่ เรียกว่าความสูงก็ต่างกันแล้วก็ไม่ได้ขึ้นเทคด้วยนะครับขึ้นโขกคนเดียวเลย แล้วก็แม่ไปจุดที่เขานี่ต้องการด้วยครับสามเหลี่ยมซ้ายมือหมดสิทธิ์ครับประพัฒน์ยศไกล โอ้นี่ครับเครื่องหมายการค้า
ฝากมาที่ชาคริตคืนกฤษณะครับ ให้มาที่รัฐพลจะล้อเอาสวยด้วยครับปาดกลับเข้ามายิงข้ามคานครับพละโอกาสทองของขอนแก่น FC เลยครับ
ลูกนี้กระชากหลุดเข้ามาทางขวานะครับรัฐพล ภูผารถเปิดเข้ามาให้ลูกนี้แปรแหมออกข้ามคานออกไปครับชาคิดกระตุ้นครับบอกว่าเน้นๆอีกนิดนึงครับ
แล้วเป็นบอลสวนของขอนแก่นมาทางขวาแล้วครับสปริงขึ้นมารัฐพลครอสเข้ามาลูกนี้ยิงไม่เข้าครับชนคานโอ้จากกริดอ้าวแต่บอลยังปลิ้นอยู่แบ็คเคลียร์ทิ้งได้ครับ
โอ้โหเกือบโดนตีเสมอเหมือนกันครับจังหวะนี้ขอนแก่นครับ เร่งขึ้นมาลูกนี้ยิงไปชนคานก่อนแล้วมาลุ้นจังหวะนี้ต่อสุรป้าโคกโอ้โหลูกโด่งข้ามคานไปครับ
จากกริดนะครับ จิตสบายโอ้โห ถ้าบางหนากว่านี้หน่อยนี่อาจจะตุงตะข่ายไปแล้วครับ ครับมงเสยมาเป็นโอกาสของสุโขทัยสับซ้ายสับขวาวุกุลยองสับเข้าซ้ายหยอดมาเสาสองสมปองมงลูกนี้ไม่ได้ครับแม่ เกือบมีชื่อสกอร์บอร์ดแล้วแต่ว่าติดเซฟครับ
ทางสุโขทัยนี่ครับมาดูย้อนภาพช้าอีกครั้งหนึ่งชิปมาแหมกูกินยองวันนี้เปิดแต่ละลูกเนี่ยแก สวยๆคมๆทั้งนั้นครับลูกนี้มงโขกย้อนไปแต่ว่า มันสุดปลายศีรษะเลยนะครับทด5 ทีแต่ว่าก็มีอีกนิดหน่อยหมดเวลาการแข่งขันครับ ทางเจ้าบ้านขอนแก่น FC ครับก็ พ่ายให้กับทางทีมเยือนสุโขทัยไป1-2ครับ